บรรยากาศในตลาดศูนย์การค้าเมืองกำแพงเพชรเป็นไปอย่างคึกคัก ประชาชนต่างออกมาใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสกันอย่างต่อเนื่อง ทั้งการเลือกซื้อสินค้าและการสแกนจ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ช่วยให้พื้นที่การค้ากลับมามีชีวิตชีวาอย่างชัดเจน มาตรการต่อยอดจากโครงการเดิมของรัฐบาลครั้งนี้ มีเป้าหมายเพื่อลดภาระค่าครองชีพของประชาชน พร้อมทั้งกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก ให้ขยับตัวดีขึ้นอีกครั้ง คุณจิรนันท์บัวสำลีพาณิชย์จังหวัดกำแพงเพชรเปิดเผยว่า ขณะนี้มีผู้ประกอบการเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า หกพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ราย ขณะที่ยอดการใช้จ่ายของประชาชนผู้ได้รับสิทธิ์เพิ่มขึ้นมากกว่าร้อยละสามสิบภายในเดือนแรก ส่งผลให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในพื้นที่กว่า สองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท ถือเป็นสัญญาณเชิงบวกในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจท้องถิ่นในระยะยาว
ตอนนี้ที่เราประมาณการบวกกับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ น่าจะไม่ต่ำกว่า สองแสนสี่หมื่น คน ข้อมูลการจับจ่ายใช้สอยจนณวันที่ เก้า ที่เรารวบรวมข้อมูลทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ อยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านกว่าบาท ตรงนี้ก็ถือว่าเศรษฐกิจเอ่อเอ่อกระเตื้องขึ้นมาเยอะเลย ประชาชนเองเนี่ยก็ยินดีนะคะ ที่จะควักเงินตัวเองเพื่อมาร่วมโครงการคนละครึ่ง ก็จดจ่อที่จะใช้เงินกันในทุกๆวันในมูลค่า สองร้อย บาท
ด้านผู้ประกอบการในตลาดเองก็สัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงเช่นกัน คุณจินตนาน้ำทิพย์แม่ค้าจำหน่ายเนื้อหมูเปิดเผยว่า ตั้งแต่โครงการเริ่มต้น ลูกค้ากลับมาจับจ่ายในตลาดเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยอดขายสูงขึ้นเกือบเท่าตัว หลายครอบครัวมองว่าการใช้จ่ายสิทธิ์คนละครึ่งพลัสช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย และคุ้มค่าต่อการเลือกซื้อสินค้าในชีวิตประจำวัน
ยอดขายจากยอดขายที่ว่าเอาเป็นว่าหนึ่งส่วนห้าเนี่ยจะขึ้นมาแบบเท่าตัวอย่างเงี้ยขึ้นมาเกือบห้าเต็มเลยนะ สี่จุดห้า เลยก็ได้ค่ะเพราะว่าโครงการเนี้ยคนเริ่มออกมาใช้เงินจับจ่ายใช้สอยเพราะว่าไม่ต้องใช้เงินส่วนตัวมากใช้เงินของรัฐมากที่สุดลูกค้าที่มาจับจ่ายใช้สอยคุยคุยเรื่องคนละครึ่งนะคะคนละครึ่งพลัสเนี่ยเขาจะพูดเลยว่าดีนะโครงการนี้ดีมากเลยช่วยกระตุ้นช่วยมีการให้หนูมีเงินซื้อขายพี่หนูมีเงินมาซื้อหมูพี่นะอะไรอย่างเงี้ยจากคนที่ว่ามีเงินซื้อแค่ไม่เท่าไหร่บางคนไม่มีการซื้อขายเงี้ยก็จะมาจับจ่ายใช้สอยถือว่าโครงการนี้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและก็ประชาชนได้ดีมากเลยนะคะช่วยเหลือประชาชนได้ดีค่ะ
ในส่วนของประชาชนผู้ใช้สิทธิ์คุณน้ำค้างทับทิมให้ข้อมูลว่า เธอใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสแทบทุกวัน ทั้งการซื้อวัตถุดิบประกอบอาหารและของใช้ภายในบ้าน ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายลงได้มาก โดยเฉพาะในช่วงที่สินค้าหลายรายปรับตัวสูงขึ้น ทำให้การจับจ่ายใช้สอยในตลาดประหยัดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ดีเลยค่ะพี่ ได้รับดีเลยค่ะ จากที่เราจะต้องแบบจ่ายเองร้อยนึงเราก็จะเหลือแค่ห้าสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เหมือนประหยัดของเราไปได้แล้วเงินเราก็ได้ไปใช้อย่างอื่น เช่น ให้หลานไปเรียนอะไรเงี้ยมันก็จะประหยัดไปอีก มีฝากค่ะ ให้ทำโครงการขึ้นมาอีกเยอะๆค่ะ <laughs> จะได้ไม่อดอะไรอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
โครงการคนละครึ่งพลัสไม่เพียงกระตุ้นการจับจ่ายภายในตลาด แต่ยังส่งเสริมให้ร้านค้าท้องถิ่นก้าวสู่ระบบดิจิทัลมากขึ้น ร้านค้าจำนวนมากเริ่มคุ้นเคยกับการรับชำระแบบไม่ใช้เงินสด ทำให้การซื้อขายเป็นไปอย่างรวดเร็ว ปลอดภัยและโปร่งใส ขณะเดียวกันภาครัฐยังคงเดินหน้าสนับสนุนให้ร้านค้าที่เหลือเข้าร่วมโครงการ เพื่อให้เม็ดเงินสามารถกระจายได้อย่างทั่วถึง คาดว่าเมื่อสิ้นสุดโครงการจะมีเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท จากนโยบายระดับประเทศสู่เมืองเล็กๆในภาคเหนือตอนล่าง คนละครึ่งพลัสจึงกลายเป็นพลังสำคัญที่ช่วยให้ตลาดกลับมาคึกคักอีกครั้ง และยังสร้างรอยยิ้มให้กับชาวกำแพงเพชร ที่เชื่อมั่นว่าครึ่งหนึ่งจากรัฐ และอีกครึ่งหนึ่งจากประชาชน จะร่วมกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชน ให้เดินหน้าอย่างมั่นคงและมีพลัง พัชระอิ่มชมถ่ายภาพ ชลัมพลสนธิทีมข่าว เอ็น บี ที พิษณุโลก รายงาน